อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดนะครับ สวัสดีครับคุณพวรรณครับ
สวัสดีค่ะ คุณไพศาลสุทธิพันธ์ค่ะ
สวัสดีครับโอ้โหทองวิ่งฉิวเลยนะฮะ
ครับ
ค่ะ
ยังจะวิ่งไปได้ไกลไหมครับเนี่ย
ก็ต้องดูค่ะว่าแนวต้านที่ 1,270 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ผ่านขึ้นไปได้ไหม ถ้าผ่านจุดนี้ขึ้นไปได้โอกาสที่จะเห็นถัดไปคือ
อืม
90 แล้วก็ 1,320 ค่ะ
อืม คราวนี้ดูแล้วประเด็นเรื่องข่าวสารอะไรต่างๆเนี่ยยังจะเป็นตัวที่จะหนุนราคาขึ้นไปหรือว่าราคาจะถูกดึงกลับลงมาครับ
ถ้าประเมินตามข่าวนะคะ ข่าวสวิสเนี่ยเป็นข่าวช็อกตลาด
ครับ
เราก็เชื่อว่าน่าจะจบลงในอาทิตย์หน้า เพราะว่าการประกาศ ปรับอัตราดอกเบี้ยเนี่ยไม่มีการคาดการณ์กันมาเลย แล้วก็
อืม
การประกาศไม่ผูกค่ากับเงินยูโรเนี่ยก็ไม่ได้มีการคาดการณ์เพราะฉะนั้นตรงนี้เหมือนเป็นการช็อกตลาดมากกว่า พอประกาศอันนี้ออกมาสังเกตได้เลยว่าเงินยูโรเนี่ยอ่อนทันทีนะคะแล้วก็ประกอบกับ สังเกตได้ว่าโดยปกติแล้วเนี่ย US ดอลลาร์กับทองคำจะสวนทางกันตลอด แต่หลังจาก ทางสวิสมีการประกาศมาเนี่ย US ดอลลาร์กับทองคำกลับไปในทิศทางเดียวกันนั่นหมายถึงว่าความเป็น safe haven ของทองคำเริ่มกลับเข้ามาอีกแล้วในระยะสั้น
อืม
ต้องดูค่ะว่ามีข่าวที่จะมากดดันหรือผลักดันทองคำต่อไปไหม สัปดาห์หน้าเนี่ยมันจะมีไฮไลท์หลักก็คือการประกาศการปรับนโยบายทางด้านการเงินของยูโรโซนนะคะ ตัวนั้นก็น่าจะเป็นอีกตัวหนึ่งซึ่งจะมีผลกับทองคำค่อนข้างเยอะ และถัดไปสัปดาห์สุดท้ายของเดือนก็คือ ข่าวกรีกซึ่งจะมีการเลือกตั้ง แล้วก็มีการประเมินว่าฝ่ายค้านน่าจะมีโอกาสได้เป็นผู้ชนะ แล้วถ้าฝ่ายค้านเป็นผู้ชนะเนี่ยฝ่ายนโยบายฝ่ายค้านก็คือจะไม่มีการรัดเข็มขัด อันนั้นก็จะเป็นผลพวงต่อไปที่จะกดดัน
ครับ
เงินค่าเงินยูโรโซน ต้องดูค่ะว่าทองคำจะรับข่าวนี้ในเชิงบวกหรือในเชิงลบ เพราะว่าโดยปกติแล้วถ้าค่าเงินยูโรโซนอ่อนเนี่ยทองคำก็
Welcome to VoiceOver.
จะไปตามค่าเงิน ยูโร โซนแต่อย่างเที่ยวนี้เนี่ยก็เหมือนกับว่า
VoiceOver speaks to
นักลงทุนโดยส่วนใหญ่พอเห็นถ้าไม่ดีก็ขาย currency ขาย
อือฮึ
ยูโรขาย US เพื่อ กลับเข้ามาถือครองทองคำเป็นระยะสั้นค่ะ
น้ำมันถือทอง อือฮึน่าจะเป็น
แต่ก็แนวรับแนวต้านอย่างที่บอกคือ
กับ
ถ้าถัดจาก70 ขึ้นไปก็จะเป็น 90 320 แต่ถ้าวันนี้เนี่ยไม่มีข่าวอะไรมากระตุ้นเลย
กับ
หรือว่าในระยะสั้นมีการขายลงมาเนี่ยแนวรับแรกของเราก็คือ 1,250 1,235 สองจุดนี้น่าจะเป็นจุดรับใหญ่ค่ะ
อืมนะฮะอย่างนี้แนะนำนักลงทุนยังไงดีครับคุณพวรรณครับ
ก็ยังแนะนำว่าให้ไปตามกรอบนะคะ
ครับ
แล้วก็ถึงจุดต้านให้ทยอยขายเพราะข่าวช็อกตลาดเนี่ยมันเป็นข่าวสั้นมันไม่ได้ข่าวต่อเนื่องเหมือนมีวิกฤตในประเทศที่เขามีการรบกันหรืออะไรกันเพราะฉะนั้นเองเนี่ยพอหลังจากข่าวนี้จบเนี่ยก็น่าจะมีการเทขายออกมาค่ะ
อืม
อืม
อือฮึ ก็เล่นกันไปตามกรอบจังหวะนั้นนะฮะช่วงนี้ใครที่พอมีกำไรก็น่าจะขายออกก่อนได้ณขณะนี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะยังแนะนำให้ขายออกมาก่อนนะคะเพราะว่าโอกาสที่จะมีการtake
อืม ครับ
profit ลงมาเนี่ยน่าจะมีค่อนข้างสูงถ้าพยายามที่จะเทคผ่าน
ครับ
ครับ
1270แล้วไม่ผ่านค่ะ
อือฮึ
ครับ
ตรุษจีนเป็นไงครับตรุษจีนที่ใกล้ถึงเข้ามาแล้วมีผลต่อราคาทองมากน้อยแค่ไหนครับ
ก็ดีมานฝั่งจีนก็จะเข้ามาค่อนข้างเยอะอันนั้นก็จะมีผลซึ่งพยุงให้ทองคำย่อลงได้ไม่ลึกอะค่ะ แล้วก็เมื่อวานนี้
อืม
SPDR ก็เข้ามาถือครองถึง9ตันซึ่งถือว่ามากเป็นประวัติการหลังจากหลายปีปีที่แล้วกับที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
SPDR เป็นฝั่งขายเน็ตนะคะ
อือฮึ
อืม
ค่ะ
ครับเอาละครับวันนี้ขอบพระคุณครับคุณพวรรณ์ครับ
ค่ะค่ะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีนะครับ
อืม